เออแล้วการต่อสู้ครับ เอาเฮ้ย
โอ้ นี่เอาไว้ก่อน เฮ้ย ไอ้นี่ ไม่เอาไป
ไปไปไป
นะ
ไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามซ้ำเลย อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ เมื่อเห็นราชบุตรอัศนัยเสียท่าหนุน เฮ้ยเฮ้ย คุณโจรตกใจครับ น่าสงสารน่าเวทนาครับสะเก็ดระเบิดกระเด็นนะครับไปโดนไอ้หนุนเสียชีวิต ตายจริงเปล่าวะ
ไปไหนกันหมดวะ ถนน
เออลองเขี่ยดูดิ
ถนน ตายไปเนี่ย ทำอะไรเนี่ยมานอนอะไรเนี่ย มานอนทำไม
เกือบโดนหลวงฤทธิ์
ลิซซี่
ฤทธิ์สีดวงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโจรมันหนีไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวก็หนีไปเลยมันกลัวระเบิด
โถขนุน มาปาระเบิดในตอนนี้กำลังจะฆ่ามันเลยเนี่ยมันหนีไปเลยเห็นไหม
กำลังจะฆ่าเลยอ่ะ
มันรอดตายไปเลย
เลย
โอ้โหมาช่วยไว้ทำไมเนี่ยวันหลังไม่ต้องยุ่งเลยเงียบไปเลยพูดอะไรเนี่ยเออ
ช่วยพวก
เสียดายอีกนิดเดียวจะตายอยู่แล้ว
เลย
แป๊บ
เอาแล้ว เฮ้ย
แป๊บ
ระเบิดจบ
ไอ้วุ้น
เฮ้ยยืนขาเดียวได้ด้วยเก่งครับเก่ง
ไอ้วุ้นตัวกิษณะ ทำมึงแน่จริงเก่งเพียงพ่อ
โอ้เก่ง
ยกบอกมันทำไมอีกวะ
เฮ้ยไอ้เนี่ยกูเราได้ยินครับมาอยู่ไหนวะเอาแล้วก็ตัวใครตัวมันโอ้โห เฮ้ย